เห็นเขาบอกว่าตอนเช้ามีอาถรรพ์อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะจริงหรือเปล่าตอนนี้เวลา ตี 5:01 นะครับเช้าพอไหมไอ้สัสไปอย่ารอช้าเริ่มเลยกูพยายามกดเลนและไอ้เหี้ยแต่ไม่ทันว่ะเหลือป่ากับ roam กูขี้เกียจเล่นป่าละเล่น roam ดีกว่าตอนนี้ทีมกูได้ first pick นะแล้วก็คนแรกเนี่ยขอให้แบนฟอร์เรนแล้วเพื่อนก็แบนให้นะปกติแบนอีสปอร์ตมาอีกแล้วไอ้สัตว์วันๆกูเจอแต่แบบนี้ใจเย็นเพื่อนแล้วกูก็รอนานมาก carry mage แม่งไม่ขอมาสักทีกูเลยเปิดม้า roam แม่งแล้วคนสองก็หยิบหยานมานะครับถ้ามึงเล่นกากนะไอ้สัตว์ก่อนอื่นเลยก็มาดูนะครับว่ามีใครจัดเซต roam ไปหรือเปล่าพอเจอที่ชอบแล้วก็หยิบไปสักอันหนึ่งเหมือนตะกี้ที่ offlane มันจะแยกกันสองคนใช่ปะแล้วก็ไม่มีใครป่า mage กูเลยอาสาเข้าป่าละมอแทนหยิบไปเป็นทางด้านของคิกซีแลที่นี่เปลี่ยนกันทันตัวเหมือนคน4คน5เนี่ยเขาจะมาด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้ไปคิวก๊อตป่าแทนนะครับแล้วก็แลกกันแต่ว่าไอ้เหี้ยหยานเนี่ยอยู่ดีแม่งก็เปลี่ยนเป็นพันคือไม่พูดไม่จาไม่บอกเหี้ยเลยอยู่ดีก็เปลี่ยนคิวกอดกูก็สับสนมันจะ
ไอ้
offlane หรือมันจะฟาร์มหรือมันจะยังไงแต่เช้าเลยเหี้ยเริ่มเกมมาก็จัดหิน roam ก่อนเลยแล้วก็มาช่วยเมนทอสทำการเคลียร์เลนเมนทอสคือแรดนะครับเพราะว่า skin มันสีฟ้าโอเคเสร็จนะครับผมเห็นป่าว่าเขาจบบนเนี่ยผมก็เลยมาเคลียร์เลนต่อกูฝั่งตรงข้ามฟาร์มช้านะครับก็เลยมาช่วยผมก็เหลือไปเห็นนะครับคิวกอดกำลังหวดกับโอเมนก็เลยยืนดูล่าลาแป๊บนึงนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างเลือด low แล้วก็มีโกโจซาโตรุนะครับมาช่วยถ้ามึงอยากรู้ว่าทำไมกูให้ชื่อว่าโกโจนะมึงรอดูเลยอับปีชิบหายแต่ไม่เป็นไรนะครับผ่าครึ่งแม่งเลยแล้วก็บอกแวะตีป้อมกูเวล4แล้วพวกมึงตายเดินมาเจอนาตาย่าอย่ารอช้าล่าแม่งนาตาย่าคิดจะ ulti สวนแต่หารู้ไหมว่าบาดแผลกลางหลังคือความละอายของนักดาบมีคนตุ๋ยป้อมกูโกโจมึงไม่รอดแน่ ไม่เป็นไรศพต่อไปอยู่ข้างหน้ากูลงท่าอะไรจ้าเดี๋ยวพี่พาไปส่งจังหวะนี้ไม่เคลียร์การแล้วก็ได้รู้ว่า มึงจะแรงไปไหนเนี่ยไอ้สัสเล่นบนปลาไหลกูโดนกระทืบแล้วกูกับเพื่อนเนี่ยก็ไม่รอช้าที่จะไปสมทบก็ทำการส่งบัตรจับมือให้โกโจนะครับแล้วหารู้ไหมว่า
กูติดมุเกนเหรอ
ปลาไหลกูสลับเลนไม่บอกเฮียเลยแม่งเดินไปล่างไม่มีใครดูแลบนป้อมกลางกูก็แตกแถมป้อมบนไปอีกป้อมหนึ่ง two in one แต่ว่าเจอหน้าอีลินพอดีก็เลยส่งแม่งกลับบ้านไปแล้วจะล้าหาพ่อตรงนี้ล้าอีกนี้กูไปตบหัวให้ด้วยความที่ผมสงสัยนะครับว่าทำไมแบบติดมุกเกนอะไรเงี้ยเลยทำการขอซีเรียลไปนะครับว่าขอแปะ skill ได้ไหมผมก็เลยลองรอบ2นะครับเผื่อไม่ชัวร์เฮ้ยไม่ใช่หรอกมั้งผมว่า GM น่าจะแก้ bug แล้วแหละเห็นซีเนียลอยู่ข้างบนพอดีก็เลยเดินไปหาแม่งเลยผมก็ส่งอิโมจิทักทายไปนะครับบอกว่าขอหน่อยแล้วเขาก็ให้ความร่วมมือนะครับผมก็เลยลองนะครับสรุปคือกูติดมุกเกน หัวคู สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับไอนิวกระผมผู้ประกาศข่าวโปเต้อุมามิจากที่มีประเด็นร้อนนะครับใน ROV ว่าทำไม GM ไม่แก้บั๊กสักทีนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณ ROV กันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับคุณ ROV พร้อมหรือยังครับผม
โอเคพร้อมเลยครับตอนนี้โซเชียลนะครับมีประเด็นมากมายนะครับเกี่ยวกับทาง ROV หรือทีมงานนะครับว่าทำไมทีมงานเนี่ยไม่ทำการแก้บั๊กสักทีนะครับ
โอ้ใช่เลยครับคุณ ROV และตอนนี้เนี่ยมีเหตุผลหรือเปล่าครับว่าทำไมเนี่ยไม่แก้บั๊กสักทีนะครับ
จริงๆทางเรามีเหตุผลนะครับเพราะว่าช่วงนี้ skin เข้าใหม่เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น Butterfly นะครับผมหรืออาญาที่เพิ่งเข้ามาไม่นานมากนะครับหรือจะเป็น Water Pass season ใหม่นะครับหรือนาคอที่เพิ่งมาไม่นานมากนะทั้งนี้แล้วนะครับขอให้ทุกท่านรอก่อนนะครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับทุกคนขอให้ทุกคนอดใจรอนะครับตามที่คุณ GM บอกนะครับก็เดี๋ยวผมโปเต้อูมามิจบการรายงานเพียงเท่านี้จะได้ฟังข่าวเมื่อกี้นะครับก็เดี๋ยวขอให้ GM นะครับแก้บั๊กคนด่วนเลยนะไอ้สัสดูดิไอ้โคตรอุบาทเลยจิ้มก็ไม่โดนโอเคมาเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับผมตอนนี้เนี่ยโดนไล่แล้วนะครับแล้วก็ ผมขึ้นมาได้ว่าจะเอาโกโจไปด้วยนะแล้วก็ได้มาเอาไอคิวมาเนี่ยค่อนข้างได้ใช้เยอะนะกูก็ตายอยู่ดีพอเกิดใหม่ผมก็เดินมาดูมังกือนะครับแต่ว่าดันเจอโกโจซะก่อนนะครับก็เลยตบกระบาลแม่งไปนะอีกตัวนี้เล่นบนนะครับหยานกับคิวก่อนนะครับไม่รอช้าที่เจอศัตรูแล้วก็เข้าไปแต่คิวก่อนกูยืนได้วิเดียวตายกูนึกว่ากระดาษต่อด้วยหยานนะครับที่ลำลมแล้วก็ตายไปมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยตอนนี้แป้นอีสปอร์ตทำงานแล้วแล้วปลาไหลก็ตอบว่าเล่น
คิว แต่กู บวก
RoV ตอนนี้ศัตรูบุกแล้วกูก็เลยไม่รอช้าที่เปิด
แล้ว
ulti ใส่แต่หารู้ไหมว่าอนาตยาแรงมากอีส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ว่าอะไรโดนใจให้มันเข้าไปลำ4-1แล้วมันก็เก็บมูหลาดมาได้ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าใครจะการบ้านอะไรอีเหี้ยกูฝากความหวังกับปลาไหลไม่ได้เลยเนี่ยเกือบหลับแต่กลับมาได้แต่ว่าตอนนี้นะครับขออนุญาตเข้าโฆษณาใครกินข้าวอยู่ก็กินข้าวต่อไปนะช่วงนี้เห็นคนถามหา
จัด ได้ นะครับ
skin RoV เยอะมากนะครับพวก skin rare อะไรอย่างเงี้ยศรัทธาสโตนนะครับก็เลยทำการนำ
ทาง
RoV เข้ามาเยอะเลยนะขอแนะนำเลยนะครับร้าน
ขอครับ
ID เกมนะครับศรัทธาเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับว่าคืออะไรเผื่อหลายๆคนนะครับอยากจัด
หา อะไร
ID เกมนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดีมานี่เลยครับศรัทธาไม่ว่าจะเกม
ดี
RoV Free Fire Valorant หรือ Roblox หรือว่า
บอก
ID RoV ที่พี่เล่นอยู่เนี่ยก็มาจากศรัทธาเหมือนกันนะใครสนใจอยากจัดนะครับพี่แปะพิกัดร้านไว้ให้หน้าโปรไฟล์มาต่อนะครับเมื่อกี้พี่ได้3
นะครับ ไป
kill นะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหายไปหมดเลยพี่ก็เลยมาเดินดัน
เลย
wave ไว้นะครับจะได้ดันป้อมส่วนปลาไหลนะครับว่าดักพุ่มอยู่นะครับแต่ว่าดักนานชิบหายโอเคเสร็จพี่ก็มาดัก
นะ หาย
creep นะครับเพื่อให้ creep เนี่ยมาเดินหาพี่ไม่ต้องเดินหามูหลาดเนี่ยหวังจะปิดชีพี่นะครับแต่หารู้ไหมว่าพี่แรงมากเปิด ulti แล้วก็ทิ่มสวนไปนะครับแต่ว่ามูหลาดเนี่ยมีเกิดแต่ปัญหารู้ไหมว่ามีเทลกับแรดรออยู่ฝันดีครับน้องเลยเลนบนตีก๊อตกันว่าอย่าลืมไหมมาขโมย
ป้อม มาก เกิด
buff โอเมนแม่งจับกูล็อกแล้วเครียดกูไม่อยู่แล้วมันก็วิ่งหนีไปเฮียแม่งเลนบนแลเท่านะครับไปซัดกับอีลินแต่ว่าอีลินส่งกระบอกแต่เกมบรรลัยอยู่แล้วแม่งเริ่มวิกฤตกว่าเดิมตอนนี้19 นาทีเลยนะครับก๊อตเกิดกูก็เลยมาโซนก๊อตเพราะว่าถ้าได้มาเนี่ยก็น่าจะชนะแล้วโอเมนเดินมาใช้พุ่มนะครับผมก็เลยเดินหนีเพราะว่ารอ
กู
skill 2 พอเห็นจังหวะดีนะครับผมก็เลยไม่รอช้าที่พุ่งเข้าไปซัดหน้าแม่งทันใดนั้นก็มีตัวเสือกนะครับไอ้ชี้กูก็รอตายอย่างหวุดหวิดได้
หมด แล้ว
kill โกโจมาแล้วเพิ่งสังเกตว่าฝั่งตรงข้ามตาย5ตัวกูไม่รู้เรื่องแล้วก็ได้ก๊อตแล้วก็ได้
มา
kill ได้ดาวได้ M แล้วผมได้ใจคนดูหรือยังอย่าลืมเคาะจอ2ทีขอบคุณครับ
ครับ